ดีครับท่านผู้ชมและผู้ติดตาม My Chuang D.D. ทุเรียนบ้านเนินครับ อากาศปีนี้นะครับ วันนี้วันที่ 17 พฤศจิกายน 2568 นะครับ ดู ตอนเที่ยง อากาศ ยากที่จะควบคุม เป็นปีที่ แปลกกว่าทุกปีครับ จริงๆ ปีนี้ระดับช่วงเวลานี้ของทุกๆปีมันจะแรงร้อนนะครับกลางวัน ตอนเช้าก็จะลมแรงและสายลมแรง กลางคืนก็จะหนาวเย็น ดูว่าท้องฟ้า เต็มไปด้วยเมฆเต็มไปด้วยน้ำ เมื่อคืนนี้ฝนตกอีกนะครับเมื่อคืน ตก แต่ไม่แรงครับ ค่อยๆแต่นานครับ ทุเรียนก็ ฟอร์มตาดอกก็ ฝ่อแดงหมดครับ ควบคุมไม่ได้จริงครับเพราะ ยิ่งลำบากเลยเพราะว่าเราไม่ได้มีทำสารอะไรครับ ธรรมชาติล้วนๆนะครับ ธรรมชาติใช้อากาศ เย็นอากาศหนาวลมเย็นลมหนาวมาช่วยในการกระตุ้นในการมีดอกนะครับ แต่นี่ ฝนไม่หมดครับฝนมันยังไม่หมด ก็ลำบากนะฮะ ต้นที่ฟอร์มตาดอกก็กลายเป็นแขนงหมด แต่มันก็มีผลดีกับต้นทุเรียนที่กำลังจะเติบโตนะครับ ต้นเล็กต้นน้อยที่ยังไม่พร้อมจะมีลูก เขาก็เจริญเติบโต ออกยอดแทงยอดดีครับ แต่สำหรับต้นที่เราต้องการที่จะ มีลูกนะครับ มันก็ ไม่มีให้เรานะ หลงลับแล หลงลับแล ครบ4 ปีเดือนสิงหาที่ผ่านมาครับ4 เมตร 5 เมตร ดูท้องฟ้าครับ ท้องฟ้า ลมมาทางด้านทิศตะวันออกเฉียงเหนือครับ ลมมาทางด้านทิศตะวันออกเฉียงเหนือ นะ เอาเมฆเอาฝนมาด้วย ได้ข่าวว่าทางอีสานก็ตกนะ คงจะตกทางนู้นก่อนแล้วจะมาทางนี้นะ เนี่ยลมเย็นนะครับลมเย็น ตอนเช้า22องศานะครับ ยังไม่มีแดดเลยครับวันนี้ ก็ทำการตัดแต่งกิ่งทุเรียน ที่ตัดโหดนะครับตัดโหด เลือกยอดประธาน ตัดเพื่อที่จะเอายอดประธานใหม่ ดูใบสวยนะครับ สวยงามครับ จากโทรมนะครับ4 ปีเหมือนกันครับต้นนี้ แล้งและเชื้อราเล่นงานครับ ราสีชมพูครับแผลแตกแล้วก็มี รารอบแผล ทำให้ยอดด้วนยอดกุด ไม่เจริญเติบโต ชะนี นี่5 ปีแล้วครับได้แค่นี้ครับกิ่งก้านสาขาไม่ออก วันนี้ก็ตัดแต่งกิ่งนี่ครับ ไหนๆก็ เป็นฟอร์มตาดอกก็กลายเป็นแขนงหมดครับตอนนี้ ฝนลง เสร็จหยุดมา 2-3 วันเอาลงอีกเงี้ย กักโศกได้เต็มที่4 วันครับ ปกติจะกักโศกอาทิตย์หนึ่ง อันนี้กักโศกได้4 วัน ฝนมาอีก เลยตัดกิ่ง ให้มันโปร่งขึ้นนะครับ ตัดกิ่งตัดแขนง กิ่งเทียมออกให้มันโปร่ง บริเวณยอด กิ่งก็จะทีนะครับ ก็เลยตัดออกให้มันโปร่ง ให้รับแสง เพื่อที่จะกระตุ้นมีดอกบ้าง มีฟอร์มตาดอกนะครับ สาดีใจฝนลงถ้าอย่างนั้น จบ เอวังก็ด้วยมีด้วยประการฉนี้ สภาพ อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่ตั้งแต่เช้าแล้วครับ บรรยากาศแบบนี้ จะตกบ่อยๆไม่ได้นะ มันจะกระตุ้นแตกใบอีกแล้วนะครับ กระตุ้นให้มียอดอีกแล้วดูครับ นี่มูสังคิงอุตส่าห์นิ่งนะครับ นิ่งแล้วก็ เจอฝน แทงยอดอีก จะได้กินไหม ถ้าไม่ใช้สารอะไรนะ เร่งดอกเลยแพ็คคงแพ็คโคไม่รู้จักครับ ได้ยินแต่ชื่อเขาใช้กัน แต่เราไม่ใช้ จะมีแทงยอดอีกแล้ว มันจะมาอีกแล้วครับ พาเดินดูเรื่อยเปื่อยครับ ไม่มีอะไรทำครับ เพราะว่า ฝนมา ไม่อยากจะแหงนคอดูแล้วครับแหงนคอดูจะปวดคอแล้วยังไม่เจอดอก กระเจี๊ยบแดงครับกระเจี๊ยบแดง ปลูกไว้ไม่ได้กินอะไรครับแต่ปลูกไว้ให้มัน มีเม็ดงอกให้มันมีประดับสวนอะไรงั้นนะครับ เปรี้ยวจี๊ด ทำกินก็เปลืองน้ำตาลครับ หวานอีกเปรี้ยวอีก หลินบ้านเนิน หลินบ้านเนินก็ โตวันโตคืนเหมือนกันครับ5 ปีกว่า ตรงนี้เคย ล้มทับหักนะครับหักเกือบถึงโคนนะ มะละกอล้มทับใส่ ปลูกมะละกอเป็นพี่เลี้ยง มะละกอก็ หนอนเจาะ เปื่อยล้ม สวยงามครับ หลินลับแล มัน5 ทีก็ สมบูรณ์ โอเคครับผมคลิปนี้พาชมบรรยากาศแค่นี้แหละครับ บอกให้รู้ว่า ฝนยังจะมาอีกนะครับ คลิปนี้ขอบคุณสวัสดีครับ